สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดเงินเดือนเพลงชนม์ทิดาเลขานายกอบจ.สมุทรปราการจากกรณีโลกออนไลน์ยังคงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักและอย่างต่อเนื่องทั้งนี้พบว่ามีการแชร์ภาพทำเนียบผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการซึ่งพบว่าชื่อของเพลงชนม์ทิดาโผล่ดำรงตำแหน่งเป็นหนึ่งในสี่เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนั่นก็คือเธอได้เป็นเลขาให้คุณแม่ตู่นันทิดานั่นเองล่าสุดจากการตรวจสอบข้อมูลจากระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินเดือนและค่าตอบแทนของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประธานสภาองค์กรบริหารส่วนจังหวัดรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและกรรมการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2560 พบว่าเงินเดือนแต่ละตำแหน่งมีดังนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือนรวม 75,530 บาทรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือนรวม 45,540 บาทเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือนรวม 19,440 บาทที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือนรวม 13,880 บาทประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือนรวม 30,540 บาทรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือนรวม 24,990 บาทสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือนรวม 19,440 บาทขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ